ครับผมเชื่อว่าคนในบนโลกนี้นะครับตั้งแต่ เกิดมา ตอนที่เป็นเด็กย่อมมีความกลัว เกือบทุกคนครับอันหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะครับผม ก็ขอ ย้อนความตอนสมัยที่ผมเป็นเด็กนะครับ ในตอนนั้นผมน่าจะอยู่อนุบาล3ครับผมที่ ในอำเภอ ท่าคันโทนะครับมีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ ผมก็ได้ไป ทางโรงเรียนนะครับก็ได้ ให้มีกิจกรรม ผมก็ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมครับผม และในวันนั้นนะครับก็ แสดงกิจกรรมเสร็จคณะกรรมการก็ได้ ถาม ผมนะครับว่า หนูชื่ออะไร ผมก็ กลัวครับสั่นมีอาการกลัวมีอาการสั่น รนไปหมดครับ ผมก็เลยไม่กล้าตอบ จน มีกรรมการนะครับได้มาช่วยผมนะครับผมจนผมได้พูดออกไปสำเร็จนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็กลัวไปหมดครับผมก็ได้รีบเดินจากลงเวทีแล้วก็รีบไปหาผู้ปกครองครับ แล้วก็ได้กลับบ้าน จน มาช่วงประมาณผมอยู่ป.5 ครับผมได้มาบวชเรียนภาคฤดูร้อน บวชเรียนภาคฤดูร้อนที่ วัดไผ่ดำครับ รวมประมาณ15วันได้นะครับผมก็ มี ใน15วันนั้นก็มีจัดกิจกรรม กับคณะ ครู CPA ครับผม ก็มีอาการกลัวเหมือนกันครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในวันนั้นมี อาจารย์ แลกเปลี่ยนจากต่างประเทศมาด้วยครับผมในความที่ผมเป็นเด็กและ ไม่ เอาไหนกับการเรียน ผมก็เลยไม่รู้ครับว่า กระดาษ ภาษาอังกฤษต้องพูดยังไง ผมก็กลัว ผมก็ไม่กล้า จนมีอาจารย์ ท่านหนึ่งครับผมที่มา ช่วยผม ให้ไปขอกระดาษ กับ อาจารย์ที่มาจากต่างประเทศ จนตั้งแต่วันนั้น ผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรากลัว จริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวผมก็ได้เริ่มพัฒนาตนเองมา จนผมอยู่ม.1 เรียนไทยเสริมกับ อาจารย์ที่สอนนะครับผมใช้เวลา1 ปีครับในการเรียนอ่านออกเขียนได้ แล้ว ก่อนปิดคอร์สภาษาอังกฤษครับ มี ผู้อำนวยการ โรงเรียนนี่แหละครับได้บอกให้ผม มาอวยพรให้กับ คณะอาจารย์ CPA ครับผม ในวันนั้นผมก็ได้ออกมาพูด แต่ว่าก็ไม่ได้ดีครับผมเพราะว่าก็มีอาการกลัวสั่น ครับ แต่ก็พูดได้สำเร็จแต่มันก็ออกมาได้ไม่ดีครับผม จน ผม อยู่ม.2 ครับ ทาง โรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรม ธรรมนิเทศครับผม เป็นรุ่นแรกนะครับผมก็ได้ ตอนแรกนะครับอาจารย์ก็ได้ ขอแค่รับสมัครแค่พี่เณรม.ปลายครับผม แต่ผมก็ได้มาขอ พระอาจารย์ว่าผมขอลงได้ไหมครับผมอยากผ่านสิ่งที่ผมกลัว ได้สักเรื่องหนึ่ง พระอาจารย์ก็เลยเห็นใจครับผมให้ ผม ลงสมัคร ในวันนั้นนะครับก็ มีผมที่เป็นม.ต้น รูปเดียวครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้กลับมาที่ กุฏิครับผมเพื่อจะ มาซักซ้อมตัวเองครับเพื่อจะได้มา คัดเลือก ใน วันที่ท่านพระอาจารย์นัดหมายไว้นะครับ ในวันนั้นผมพูด ไปผมก็ สั่นเหมือนกันครับผมเกรง กลัวครับ แล้วก็ จน คัดเลือกเสร็จนะครับผมก็ได้ รู้ผลนะครับว่าตัวเอง ไม่ผ่านไม่ได้เข้ารอบ ผมก็ได้กลับไปคิดว่าตัวเองพลาดตรงไหน ผิดพลาดตรงไหน ไม่ ทำไม่ดีตรงไหน จนวันนั้นผมก็ได้ เริ่มหัดพูดใหม่ มีเวทีไหนที่ ท่านพระอาจารย์ให้ผมก็รับหมดครับผมฝึกตนเอง จนมาถึง ปัจจุบันครับม.3 นะครับผมก็ได้ ฝึกแล้วก็ได้มีจัดกิจกรรมธรรมนิเทศ ครั้งที่2รุ่นที่2นะครับผมก็ได้ลงอีกนะครับ ผมก็ได้เข้ารอบมานะครับก็ได้ฝึกตนเอง จนทุกวันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า ตนเองได้ ผ่านได้พัฒนาตนเอง ขึ้นมา นิดนึงนะครับอาจจะไม่มากแต่ว่า ก็ พัฒนาได้มา เยอะนะครับผม ในสำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมก็ อาจจะเป็น เด็ก คนหนึ่งที่ ไม่เคยพูดไม่เลยก็ว่าได้นะครับจนได้มาอยู่ที่นี่นะครับที่วัดไผ่ดำได้มาพัฒนาตนเอง จนถึงปัจจุบัน ก็ได้มีพระอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอน ก็ถือว่าตัวเองได้พัฒนามากแล้วครับ